และภายหลังจากเกิดสถานการณ์อุทกภัยกองทัพบกค่ะโดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด ได้จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยชุดแพทย์เดินเท้าและสารวัตรทหารพร้อมด้วยอุปกรณ์ก็จะมีเรือท้องแบนติดเครื่องยนต์รถบรรทุกทหาร เอฟ ที เอส ตลอดจนยานพาหนะและเครื่องมือบรรเทาสาธารณภัยลงพื้นที่เป็นการด่วนเพื่อบูรณาการช่วยเหลือประชาชนร่วมกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง โดยให้ความช่วยเหลือนะคะไปที่พื้นที่ประสบภัยเบื้องต้นเน้นไปที่การอพยพผู้ป่วยผู้สูงอายุเด็กเล็กและผู้ที่อยู่ในภาวะเปราะบางออกจากพื้นที่เสี่ยงไปยังพื้นที่ปลอดภัยก่อนพร้อมทั้งจัดเจ้าหน้าที่และยานพาหนะอำนวยความสะดวกด้านการเดินทางให้กับประชาชนในพื้นที่ที่ถนนถูกตัดขาดอย่างที่พี่เป้เล่าเมื่อสักครู่มีถนนถูกตัดขาดหลายเส้นเลยนะคะ และขณะเดียวกันยังได้จัดให้มีบริการปฐมพยาบาลดูแลสุขภาพขั้นต้นแก่ผู้ประสบภัยอย่างใกล้ชิดก่อนที่จะมีการสำรวจพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบและจัดลำดับความจำเป็นในการให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนและครอบคลุมต่อไปหน่วยทหารเนี่ยเขาจะเข้าพื้นที่ตั้งแต่มีสถานการณ์นะคะคุณผู้ชมแล้วก็จะอยู่จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายไปจนถึงระยะของการเยียวยาฟื้นฟูเลยพี่น้องประชาชนอุ่นใจได้นะคะ